โควิดกลายพันธุ์ใหม่หลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยมทูตผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่างทรงท่านยม หมอปลายพรายกระซิบ บอกเล่าเสียงกระซิบจากท่านยม ต้องปิดประเทศ เตือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจมีเชื้อใหม่เพิ่มสองสายพันธุ์ ย้ำเชื้อโรคเข้าทางอากาศ และเครื่องบิน อิมพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยไม่มีเชื้อนี้ มันมาจากข้างนอกล้วนๆ ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกจะล่มอีกครั้ง ส่วนทางประเทศไทยจะดีขึ้น เพราะไม่มีทางจะแย่ไปกว่านี้ เศรษฐกิจเฟื่องฟูเป็นธุรกิจประเภทโรงพยาบาล สุขภาพ เกษตรกร ย้ำเตือนเทรนด์ธุรกิจในยุคโควิดเปลี่ยนแน่ หมอดูที่มาแรงที่สุดในพศนี้ หนีไม่พ้น หมอปลายพรายกระซิบ ร่างทรงท่านยมชื่อดัง ซึ่งหมอปลายกลายเป็นที่รู้จักจากคำทำนายเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เรือเซวอนอับปาง กรณีเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายสาบสูญ ทำให้โลกโซเชียลเล่าลือถึงความแม่นยำ จนกระทั่งคำทำนายหมอปลาย ได้ถูกแชร์กันสนั่นอีกครั้ง หลังเปิดประเทศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชื้อโรคจะ import เข้ามา และเชื้อโรคนั้นจะระบาดหนักกว่าเดิมอีกครั้ง สรุปทุกอย่างเกิดขึ้นจริง หมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงเมืองความเป็นไปต่างๆ ผ่านเสียงกระซิบจากท่านยม เรียกว่าคุยทุกเรื่องย้ำเตือนกันไป โควิดเศรษฐกิจ ทั้งโลกและไทยเปลี่ยนแค่ไหน เชื้อโรคจะกลายพันธุ์ไม่มีวันจบ เตือนต้องอยู่ให้ได้ ทำใจและให้รอด หมอปลายกล่าว โควิด สิบเก้า เราคิดว่ายังหลายพันไม่จบ โอมิครอนที่บอกว่ามาใหม่ อาจจะมีอะไรอย่างอื่นมาอีกก็ได้ อาจจะมีโอแม่เจ้ามาก็ได้ แต่คิดว่ามาแน่ อาจจะมีอีก สองถึงสาม สายพันธุ์ที่รอเราอยู่ ถามว่าหนักกว่าเก่าไหม ถามว่าหนักแล้วคนกลัวไหม หลายประเทศที่กลัว หลายประเทศที่ไม่กลัว หมายความว่าสู้เพื่อประชาชน ประชาชนไม่กลัว สองแง่แล้วไง แง่หนึ่ง คือคนภายในยินยอมเอง ถึงจะรู้แต่ก็พร้อมที่จะให้เธอมา อะไรจะเกิดก็ยอมให้เกิด ขอให้ปากท้องมีกินก็พอ ในสภาวะแบบนี้ยอมติดดีกว่ายอมอด มาเถอะ มันจะถึงมิคสัญนี ยุคที่ผู้คนฆ่าฟันกัน ถามว่าขนาดนั้น ถ้าเราปิดข่าว เรายังดำเนินชีวิตปกติ ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น มันก็ยังพอทำแบบนั้นได้อยู่ โชคดีที่เรายังได้ฉีดวัคซีน แต่ประเทศที่คนไม่ยอมฉีดวัคซีนพวกนั้นจะมีปัญหา หนักกว่าเดิม ต่อไปหมอปลายคิดว่า เขาจะเปิดเสรี ฉีดไม่ฉีดก็มาได้ อันนั้นแหละที่น่ากลัวที่สุด ขอร้องให้ฉีด ขอร้องให้ยึดมั่นในกฎหมายก็พอ สองสายพันธุ์ที่พูดถึงจะมาเมื่อไหร่ หมอปลายคิดว่ามีนาคมเมษายน แล้วก็สิงหาคมประมาณนั้น แล้วคนที่มีเชื้อสามารถติดซ้ำได้ไหม มันจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ แต่คงไม่มีแบบที่ว่า มันจะเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว แต่ว่าคนจะร่างกายอ่อนแอลง เราจะเริ่มเห็นได้จากการที่โรงพยาบาลมีรายรับเพิ่มขึ้นเยอะมาก และโรงพยาบาลเกิดขึ้นเยอะแยะ และตัวเลขจะเป็นไปยังไงไม่รู้ แต่จงรู้ไว้เลยว่าเขาจะเตรียมตัวไว้แล้ว ธุรกิจเหล่านี้จะเฟื่องฟู วัคซีนไข้ผิดมีโอกาสตาย ถ้านำเข้าวัคซีนที่ดีเราสู้ไหว แต่ถ้าไข้ผิด ปัญหาก็เกิด คิดว่าน่าจะกุมภาพันธ์นี้แหละจะหนัก ตัวผสมไข้วัคซีนไข้ เดือนกุมภาพันธ์เราจะเห็นเลยว่า ที่คุณเอาอะไรมาฉีดให้เรารับผิดชอบไหวไหม สายพันธุ์ใหม่ช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงที่โอมิครอนเข้ามา แล้วต้องหาวิธีป้องกัน แต่ยังกันไม่ทัน แต่ถ้าถามว่าพวกเรายังรอดไหม พวกเราต้องรอด ต้องรอด เศรษฐกิจเดินหน้า ไทยไม่ปิด ไม่ล็อกดาวน์ จริงๆแล้วเศรษฐกิจดูดีขึ้น สำหรับคนทั่วไปดูดีขึ้น เอาแค่คนหาเช้ากินค่ำ ดูดีขึ้น มันมีหนทางทำมาหากิน ยังออกไปทำมาหากินได้ ไม่ปิด ไม่ล็อกดาวน์ ยกเว้นจะล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิว เลือกไปอย่างใดอย่างหนึ่ง อยากฝากอะไรถึงรัฐบาลหรือผู้เกี่ยวข้องไหม หมอดูคู่กับหมอเดา เพราะฉะนั้นอย่าถือสาอะไรกับคำพูดของหมอปลาย แต่หมอปลายจะเตือนในฐานะที่เคยได้ยินอะไรมา หมอปลายขอแค่พูดแค่นี้ คุมให้ดี อย่าเอาสิ่งที่เราไม่รู้จักเข้ามาข้างใน ให้มันแพร่เชื้อให้เยอะไปกว่านี้ มีอีกอย่างหนึ่ง กลัวเพื่อนบ้านรังเกียจ สิ่งที่หมอปลายกลัวที่สุด เขาจะบอกว่า ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ บ้านนี้เละเทะ ฉันไม่ให้เข้า หรือไม่ก็ไปกักนานกว่าเดิม อันนี้จะทำให้คนที่ทำธุรกิจที่สโคปใหญ่กว่านี้ปัญหาค่อนข้างเยอะ อยากให้ระวังและป้องกันหน่อย ยอมเสียซะดีกว่าจะเสียยาวกว่านี้ พูดให้ชัดๆอีกครั้ง ท่านยมอยากให้ปิดประเทศไหม อยากให้ปิด เข้าใจว่ามันยาก แต่ว่ามันไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็กักตัวนานอีกหน่อยได้ไหม หนึ่งวันไม่รู้สึกอะไร หนึ่งวันไม่พอ หมอปลายอยากจะบอกว่าที่หมอปลายเช็คมา ถ้าใครที่ไปจากประเทศไทย ไปจากจีนอย่างต่ำ ยี่สิบห้า วัน ฮ่องกงก็ ยี่สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่มาเมืองไทย อยากให้เป็นแบบนั้นระวังตัวไว้ก่อน รักษาประชาชนของเราไว้ก่อนดีกว่าไหม ชีวิตของมนุษย์สำคัญ ถ้าประชาชนอ่อนแอ จะหาเงินไปจ่ายภาษีให้พวกคุณยังไง อันนี้สำคัญ รักคนกันเองก่อน เสียงกระซิบจากท่านยม บอกว่าควรปิดประเทศ จริงๆตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้ว แต่รู้เลยว่ายังไงก็ไม่ทำกรรมไหม จะเรียกว่ามันเป็นกรรมไหม มันเป็นการตัดสินใจของผู้นำมากกว่า หมอปลายเข้าใจในสถานะของผู้นำประเทศ ท่านปิดประชาชนจะอยู่ยังไง ถ้าท่านเปิดอ้าแล้วจะทำยังไง งั้นเปิดดีกว่าไหม ท่านคงคิดอย่างนั้น เปิดเพื่ออย่างน้อยๆเศรษฐกิจ มันอาจจะหมุนเวียนมากขึ้น อย่างน้อยๆเงินในประเทศมันจะหมุนไม่ทันแล้ว ท่านอาจจะคิดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วคนที่เดินทางเข้ามา เขาถูกกักตัวเฉพาะในโรงแรมห้าดาวเท่านั้น ไม่ใช่โรงแรมรากหญ้าอย่างพวกเรา เพราะฉะนั้นเงินมันไปอยู่ที่ไหน แล้วอีกอย่างหนึ่ง โรคมันก็กระจายอยู่ในนั้น หมอปลายกลัวพูดจริงๆ หมอปลายมีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ พูดตรงๆ หมอปลายกลัว ประเทศที่หมอปลายจะไปเขาปิดเลย เขาปิดอีกรอบหนึ่ง แล้วพอมีตัวใหม่เข้ามา แต่ของเรายังเปิดปกติเลย เราก็กลัวว่าเราไปเป็นตัวอันตรายของเขา หมอปลายเคยที่ช่วงหนึ่งเดินทางไปฮ่องกง ช่วงระลอกแรกของเมืองไทย เขาขออนุญาตว่า คุณอย่าเพิ่งเข้ามาพบฉันได้ไหม กรุณาไปอาบน้ำสระผมแล้วใส่ชุด พี พี อี ให้เรียบร้อย ถึงจะมาบ้านฉัน เขารังเกียจเราขนาดนี้ ปิดก็พัง เปิดก็ไม่รอด ก็ปิดไปเลย ตรวจให้ชัดเจน ตรวจแบบ full option แย่ๆไปทั่ว เดลต้ายังไม่รอด ยังจะหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ใหม่ที่จะเข้ามา ยังไงก็ไม่เจอ สู้ไม่ไหวหรอก ท่านยมยังฝากบอกดูแลระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดี เชื้อโรคมาจากทางไหน ทางอากาศและเครื่องบิน หมอปลายบอกเลยว่า import ทั้งนั้น import ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยไม่มีเชื้อนี้ เพราะเชื้อนี้ไม่มีจากเมืองไทย มันมาจากข้างนอกล้วนๆ ครั้งนี้มีทั้งตายและไม่รู้สึกอะไรเลย แต่เป็นเชื้อเก็บระยะยาวเหมือนพยาธิ กว่าจะรู้ตัวอีกที มันก็โตกินไหนต่อไหนไปหมดแล้ว สิ่งที่หมอปลายห่วงอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ท่านยมพูด ยิ่งพูดยิ่งบ้า หมอปลายพูดอย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆ คือเราต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่แล้ว แล้วมาเจอกับวัคซีนที่ป้องกันโควิดอีก ไม่รู้ร่างกายมนุษย์จะรับไหวหรือเปล่า แล้วมันจะแปลงไปกินอะไรในอวัยวะอีกไหม อันนี้อยากให้คุณหมอทั้งหลาย นักวิจัยทั้งหลาย กรุณารีบทำเพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่า ฉันต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง แล้วควรจะหยุดอะไร แล้วบูสต์เข็มสามสมควรหรือไม่สมควร ฟังชัดๆ วัคซีนที่ดีที่สุด ท่านบอกคือวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน อันนั้นดีที่สุด ตัวใหม่น่าจะกันได้ ไฟเซอร์เกินสามเข็มไม่ได้ เดี๋ยวตาย ตายจากวัคซีนเอ็กตราเซเนกาได้แค่สอง ไม่อยากให้เกิน แต่ไม่รู้ เอ็กตราเซเนกาบวกกับโมเดอร์นาจะเป็นอย่างไร แต่คิดว่าเอฟเฟกต์เยอะแน่นอน ที่ท่านว่าน่ากลัวที่สุด ท่านบอกกับหมอปลายว่า จองโมเดอร์นาแล้ว แต่มันมาช้า ก็เลยฉีดเอ็กตราเซเนกา ท่านบอกว่าหยุดโมเดอร์นานะ เดี๋ยวไม่รอด ไม่งั้นไปฉีดปีหน้า ไปมีนาเลยให้รอ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่จะมีเชื้อเข้ามามากมาย แต่ว่าเราจะไม่มีใครสนใจกันอีกแล้ว คนไทยขี้เบื่อ ทำอย่างอื่นดีกว่า ทำมาหากินดีกว่า ติดก็ติด ตายก็ตาย ใช่ปากท้องสำคัญที่สุด การกลายพันธุ์ไม่มีวันหมดหรอก แต่อยู่ที่ว่ามันจะไปรวมกับอะไรบ้างสำคัญที่สุด แต่อย่างที่หมอปลายเคยบอกไว้ทุกครั้ง ว่ากลัวไปรวมกับพิษสุนัขบ้า เพราะยังไงกับ เอช ไอ วี ตอนนี้รวมเรียบร้อยแล้ว กับพิษสุนัขบ้า เชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ทำพังทั่วโลก คิดว่าทั่วโลก แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกจะล่มอีกครั้งหนึ่งภายในสองปีนี้ หนักกว่าต้มยำกุ้ง ทะเลเดือดเลยแหละ มันไม่ใช่แค่การบริหารจัดการ แต่มันเป็นภัยพิบัติที่จะทำให้ทุกอย่างล่ม อย่างที่หมอปลายเคยพูด ตกใจเหมือนกัน เกี่ยวกับภูเขาไฟตอนนี้ประทุ ค่อนข้างมาเยอะแล้ว ตอนนี้คิดว่าน่าจะเกินโควต้าแล้วที่พูดเอาไว้ น่าจะประมาณห้าลูก ณ ปีหกห้า ประมาณห้าลูก แล้วคิดดูว่าประเทศที่โดน จะเจอวิกฤตขนาดไหน การบินแทนที่จะโอเค กลับบินไม่ได้เพราะควัน เจอควันพิษมันเหนื่อย เทรนด์ของเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแล้ว ธุรกิจที่เฟื่องฟูคือโรงพยาบาล ถามว่าจะหมดเมื่อไหร่ ท่านไม่บอกว่าหมดเมื่อไหร่ ท่านพูดว่ามันมีต่อเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวก็ลืมกันเองหลังจากปีนี้อีกกี่ปี ปกติตามเทรนด์ของโรคระบาดเขาจะมีทุกๆหนึ่งร้อยปี ห้าสิบปี สิบปี แต่ต่อจากนี้ไปอาจจะเป็นแค่สี่ปีและสองปี มันเหมือนสงครามชีวภาพมากกว่า การเกิดแก่เจ็บตายเรื่องปกติ คนตายน่าจะเริ่มน้อยลง วิวัฒนาการมันเยอะ อย่างน้อยวัคซีนเก่าๆที่มีอยู่ ยังพอประทังได้ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอประทังได้ แต่ไอโรคที่หมอปลายบอกไว้ น่าจะเกิดได้ว่า เขาเรียกเศษซากของโลกที่มันจะเข้ามาอยู่ในตัวเรา และถึงเวลาอีกระยะหนึ่ง มันจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันไม่เหมือนมะเร็งที่เราเคยเห็นเป็นก้อน มันจะแฝงอยู่ในตัวเรา ท่านยมแนะนำไหมว่าเราจะอยู่อย่างไร ในเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ ท่านพูดว่าธรรมะจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง หมอปลายถึงบอกเสมอว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้และเราต้องรอด ในวิกฤตมีโอกาส หมอปลายมองแง่ดีอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับเด็กๆ ที่เขาเลือกเรียนสาขา ให้เลือกเรียนวิทยาศาสตร์ ไปเป็นหมอ หรือไปเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการคิดค้นอะไรใหม่ๆ เพื่อรักษาโรคนี้ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเอเชีย อาจจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเยอะกว่าเดิม เพราะฉะนั้นหมอปลายมองว่ายังไม่ได้แย่ขนาดนั้น เศรษฐกิจโลกแย่ลง แต่เศรษฐกิจไทยกลับดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว มันไม่สามารถตกไปกว่าที่ผ่านมาแล้ว ธุรกิจที่ปังมากและมาแรง ได้แก่สุขภาพเกี่ยวกับเกษตรกร พืชผักอาหารการกินจะดีขึ้นเยอะ แต่สิ่งที่ต้องระวังจริงๆแล้ว ต้องระวังทุกธุรกิจ เพราะเดี๋ยวจะโดนภาษี ระวังอะไรที่เกิดขึ้นได้เช็คให้ดีสำหรับคนทำธุรกิจ แนะนำทำเรื่องธุรกิจต่างๆ ของกิน หรืออะไรที่เกี่ยวกับ เอ ไอ มาแทน ปลอดภัยที่สุด สงคราม ชีวภาพ คริปโตหรือบิตคอยน์ ควรค่าแก่การลงทุนไหม จะมีสงคราม แนะนำว่าคนที่จะเก็บเงินระยะยาว เก็บทองดีกว่า จะมีสงครามโลกหรือ เชื้อโรคก็คือสงครามโลกในแง่มุมหนึ่ง แต่เดี๋ยวต่อไปจะมีอีก เพราะฉะนั้น เรื่องของอะไรที่ลอยในอากาศ จับต้องยากค่อนข้างจะผันผวนพอสมควร จะเป็นสิ่งหนึ่งที่หมอปลายจะไม่ให้คนใกล้ตัวของหมอปลายจับต้อง และเก็บมันระยะยาว ถามว่าเรื่องของคริปโตสามปีนี้เครียด มันขึ้นขึ้นลงลง มันไม่เหมาะกับคนที่ต้องใช้เงินหมุน อันนี้ต้องเป็นคนที่มีเงินเย็นและใจเย็นพร้อมเสีย อย่างไรก็ตามหมอปลายพรายกระซิบ พูดตลอดว่า หมอดูคู่กับหมอเดา ไม่ต้องเชื่อทุกคำพูด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หมอปลายพรายกระซิบกล่าวทิ้งท้าย